หลักการเรียนรู้ของเครื่องเบื้องต้นนะคะหรือว่าที่เราเรียกว่า Machine Learning นะคะ Machine Learning เนี่ยจะเป็นสาขาย่อยของปัญญาประดิษฐ์นะคะหรือเรียกว่า Artificial Intelligence นะคะโดยมีเป้าหมายของการเรียนรู้ของเครื่องก็คือการทำความเข้าใจกับโครงสร้างของข้อมูลนะคะแล้วก็ทำการปรับข้อมูลนั้นให้เป็นโมเดลที่สามารถเข้าใจแล้วก็นำไปใช้ได้นะคะในการเรียนรู้ของเครื่องเนี่ยจะเป็นวิเป็นสาขาหนึ่งของวิทยาการคอมพิวเตอร์นะคะแต่ว่ามีข้อแตกต่างกันสำหรับการเรียนรู้ของเครื่องที่ใช้อัลกอริทึมนะคะในการเรียนรู้ของเครื่องซึ่ง จะช่วยให้คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถที่จะฝึกฝึกคอมพิวเตอร์นะคะโดยใช้ข้อมูลนะแล้วก็ทำการวิเคราะห์ทางสถิติ แล้วก็ส่งออกค่าที่อยู่ในช่วงที่กำหนดนะคะแล้วก็นำมาสร้างเป็นโมเดลนะคะหรือว่าเป็นโปรแกรมเพื่อใช้งานนะคะ การเรียนรู้ของเครื่องนะคะซึ่ง เป็นสหสาขาวิชาการเลยของวิทยาการข้อมูลนะคะเพราะว่าเป็นแขนงหนึ่งของปัญญาประดิษฐ์ที่ใช้อัลกอริทึมในการดึงข้อมูล เพื่อที่จะมาทำนายแนวโน้มในอนาคตนะคะโดยซอฟต์แวร์จะได้รับการติดตั้งโปรแกรมด้วยแบบจำลองนะคะแล้วก็ช่วยให้สามารถที่จะทำการวิเคราะห์ทางสถิติ เพื่อทำความเข้าใจรูปแบบของข้อมูลนั่นเองนะคะ โดยการเรียนรู้ของเครื่องเนี่ยจะสร้างวิธีการที่จะใช้ข้อมูลเพื่อที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ทำนาย คาดการณ์นะคะในขณะที่วิทยาการข้อมูลเนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่การให้บริการข้อมูล แล้วก็ บอกถึงข้อมูลเชิงลึกของเครื่องนะคะดังนั้นการเรียนรู้ของเครื่องเนี่ยจะมีแนวคิดที่ได้มาจากหลากหลายสาขานะคะตามชาร์ตเลยว่าเป็นสาขาที่มีความเป็นสหสาขาวิชาก็คืออาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Deep Learning นะคะ Neural Language Processing Computer Science Data Mining Mathematics คือ Math แล้วก็สถิติด้วยนะคะ ทักษะที่จำเป็นสำหรับ การเรียนรู้ของเครื่องนะคะ อย่างเบื้องต้นเลยอย่างแรกก็คือ ต้องมีความเชี่ยวชาญด้านพื้นฐานคอมพิวเตอร์นะคะ รวมถึงโครงสร้างข้อมูลนะคะอัลกอริทึมแล้วก็ สถาปัตยกรรมของข้อมูลนะคะสองจะต้องมีความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความน่าจะเป็นนะคะ probability แล้วก็สถิติเป็นอย่างดีนะคะ มีความรู้ด้านซอฟต์แวร์ วิศวกรรมซอฟต์แวร์ แล้วก็การออกแบบได้นะคะ โดยความรู้จะต้องมีควรจะมีความรู้และทักษะด้านด้านการเขียนโปรแกรม ซึ่งโปรแกรมในตอนนี้นะคะที่เป็นที่นิยมก็คือ Python นะคะหรือว่าจะเป็น R Programming ก็ได้นะคะ แล้วก็ถัดมาก็คือมีความสามารถในการดำเนินการสร้างแบบจำลองข้อมูลนะคะแล้วก็ต้องมีทักษะในการประเมินผลด้วยนะคะ ประเภทของการเรียนรู้ของเครื่องเนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็น สี่ ประเภทนะคะ อย่างเช่น ได้แก่นะคะก็คือการเรียนรู้แบบ มีผู้สอนนะคะ supervised learning แบบไม่มีผู้สอนก็คือ unsupervised learning หรือว่าแบบกึ่งมีผู้สอนนะคะ semi supervised learning หรือแบบที่ สาม ก็คือการเรียนรู้ของเครื่องแบบเสริมแรง หรือที่ว่า reinforced learning นะคะ อย่างแรกเลยค่ะ supervised นะคะการเรียนรู้แบบมีผู้สอนเนี่ยจะเป็นการเรียนรู้ในการ สร้างแบบจำลองซึ่งมีความสัมพันธ์ของ Input และ Output นะคะที่มีความสอดคล้องกัน โดยใช้ข้อมูลที่มีการ train หรือว่าฝึกมาแล้วนะคะเพื่อให้สามารถที่จะคาดการณ์ถึงผลตอบสนอง Output นะคะสำหรับในกรณีที่เรามี Input ใหม่ๆเข้ามานะคะเราก็สามารถที่จะทำนายได้ว่า Output ที่ได้จะเป็นอะไร โดยใช้ความรู้จากข้อมูลที่เราได้รับมาก่อนหน้านี้นะคะที่เราเรียกว่า Data Train นะคะการเรียนรู้ของเครื่องแบบมีผู้สอนเนี่ยรวมถึงอัลกอริทึมการเรียนรู้นะคะที่ใช้ตัวอย่างข้อมูลที่เราเรียกว่าข้อมูลที่ใช้ฝึก หรือข้อมูลที่เรา train แล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่เกี่ยวข้องเราก็จะได้สิ่งที่เราเรียกว่า label หรือป้ายกำกับนะคะซึ่งแต่ละรายการของข้อมูลเนี่ยในระหว่างการในระหว่างกระบวนการฝึกอบรมที่ใช้โมเดลเนี่ยค่ะก็คือข้อมูลที่ผ่านการ train แล้วเราก็จะบอกว่าเรามี label นะคะเป็นข้อมูลที่มี label นะคะการเรียนรู้ของของเครื่องแบบมีผู้สอนนะคะจะมีพื้นฐานแล้วก็โดยพื้นฐานแล้วคือจะพยายามที่จะจำลองโมเดลความสัมพันธ์ของ Input กับ Output ที่สอดคล้องกันจากข้อมูลการฝึกนะคะเพื่อที่จะคาดการณ์ถึงผลตอบสนองของ Output ที่จะเกิดขึ้นในกรณีที่เราได้รับ Input ใหม่เข้ามา วิธีที่สองนะคะการเรียนรู้ของเครื่องแบบไม่มีผู้สอนนะคะแบบไม่มีผู้สอนเนี่ยเป็นไงก็คือเป็นการที่เราเรียนรู้จากข้อมูลขนาดใหญ่ที่เราจะพยายามที่จะดึงข้อมูลเชิงลึกออกมา หรือว่าพยายามที่จะหาความหมายนะคะจากข้อมูลมากกว่าพยายามที่จะคาดเดาผลลัพธ์นะคะการเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอนดังนั้นก็จะไม่มีกฎตายตัวนะคะมีการทำงานที่ใช้เทคนิคเฉพาะอย่างใดจากหนึ่งแล้วแต่ผู้ออกแบบนะคะเลยดังที่เราจะสามารถที่จะรวบรวมวิธีการที่เกี่ยวข้องนะคะในการแก้ปัญหามาใช้ร่วมกันได้นะคะในการเรียนรู้แบบนี้นะคะก็คือจะเกี่ยวข้องกับการพยายามดึงข้อมูลนะคะเพื่อที่จะดึงข้อมูลเชิงลึกออกมามากกว่านะคะมากกว่าที่จะคาดการณ์นะคะซึ่งเราก็จะพบว่าความไม่แน่นอนของเพิ่มตามขึ้นในกรณีผลลัพธ์ของการเรียนรู้ของเครื่องแบบไม่มีผู้สอนนะคะมันก็จะมีความไม่แน่นอนมากขึ้น แต่สิ่งที่ถัดมาก็คือมันจะมีความสามารถในการรับข้อมูลจำนวนมากมาจากแบบจำลองเหล่านี้ก่อนหน้านี้โดยที่ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเป็นแบบไม่มีผู้สอนก็สามารถที่จะพยายามที่จะจัดการดึงข้อมูลเชิงลึกออกมาได้บ้างนะคะการเรียนรู้ของเครื่องแบบไม่มีกึ่งมีผู้สอนนะคะคือ semi supervised นะคะก็คือจะอยู่ตรงกลางระหว่างมีผู้สอนกับไม่มีผู้สอนนะคะซึ่งวิธีการเหล่านี้จะใช้ในการข้อมูลการฝึกอบรมจำนวนมากข้อมูลที่ train แล้วจำนวนมากนะคะที่แล้วก็ข้อมูลที่ไม่มีป้ายกำกับนะคะนำมาสร้างองค์ประกอบการเรียนรู้ของเครื่องที่ไม่มีผู้สอนนะคะแล้วข้อมูลที่มีป้ายกำกับล่วงหน้ามาใส่คำอธิบายคำประกอบจำนวนเล็กน้อยนะคะก็จะทำให้เราก็สามารถที่จะเข้าใจได้ถึง ใช้เทคนิคของการเรียนรู้ภายใต้แบบผู้มีผู้สอนมาทำงานกับกรณีที่ข้อมูลแบบไม่มีผู้สอนนั่นเองนะคะเราถึงเรียกว่าเป็น semi supervised นะคะปัญหาในการใช้แบบนี้นะคะก็คือข้อมูลมีความซับซ้อนมากนะคะเมื่อพบข้อมูลมีการซับซ้อนมากแล้วก็ข้อมูลที่เราไม่สามารถระบุระบุได้นะคะแล้วก็ไม่สามารถใช้วิธีการใดๆได้นะคะก็ก็ตัวอย่างเช่นเมื่อต้องการที่จะแบ่งภาพของสิ่งต่างๆจากหลายมุมมองเนี่ยจำเป็นจะต้องมีข้อมูลที่ระบุค่าได้จำนวนมากนะคะ การเรียนรู้แบบเสริมแรงเสริมแรงเป็นยังไงนะคะเสริมแรง reinforced learning เนี่ย reinforcement learning ก็จะเป็นการเรียนรู้ที่มีตัวแทนหรือเราเรียกว่า agent นะคะ agent ที่ต้องการฝึกอบรมในช่วงเวลาหนึ่งเพื่อโต้ตอบกับสภาพแวดล้อมเฉพาะตามกฎหรือนโยบายที่กำหนดนะคะมีการอัปเดตนโยบายที่จำเป็นมีการทำซ้ำๆจนกว่า agent หรือตัวแทนนั้นๆเนี่ยจะเรียนรู้นโยบายที่เหมาะสมได้นะคะวิธีการแบบนี้เนี่ยจะแตกต่างจากแบบมีผู้สอนแล้วก็ไม่มีผู้สอนเล็กน้อยเท่านั้นนะคะก็คือตัวแทนหรือตัว agent ที่ต้องการฝึกอบรมในช่วงเวลาหนึ่งๆเนี่ยเพื่อตอบโต้กับตอบโต้ตอบกับสภาพแวดล้อมเฉพาะนั้นเนี่ยแล้วก็ปรับปรุงประสิทธิภาพนะคะในช่วงเวลาหนึ่งโดยคำนึงถึงประเภทของการกระทำที่จะต้องดำเนินการตามสภาพแวดล้อมนั้นๆด้วย นะคะ ต่อมาการจัดเตรียมข้อมูลสำหรับการเรียนรู้ของเครื่องด้วยภาษา Python นะคะการจัดเตรียมข้อมูลนะคะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการ เรียนรู้ของเครื่องนะคะโดยการ train หรือการสอนให้เครื่องจักรสามารถที่จะเรียนรู้การทำงานได้นะคะ ผ่านการสอนผ่านข้อมูลนะคะข้อมูลเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบต่างๆซึ่งเข้ารหัสปรับขนาดนะคะจะต้องมาจัดเตรียมรูปแบบทั้งหมดในการใช้เทคนิคในการเข้ารหัสปรับขนาดจัดชุดการทดสอบหรือการสอนก็คือ learn นะคะ โดยหัวข้อนี้เนี่ยจะเป็นการเตรียมข้อมูลก่อนที่จะนำไปใช้นะคะโดยใช้ library scikit-learn นะคะในการเรียนรู้ของเครื่อง การใช้ library scikit-learn นะคะ library scikit-learn เนี่ยเป็น library ของภาษา Python นะคะที่ใช้อัลกอริทึมในการเรียนรู้ประเภทต่างๆนะคะเช่นการจัดหมวดหมู่นะคะ classification การถดถอยนะคะ regression หรือว่าการจัดกลุ่ม clustering หรือว่าการสร้างแผนผังการตัดสินใจ decision tree เป็นต้นนะคะการใช้ library scikit-learn นะคะทำให้การนำการเรียนรู้ของเครื่องมาใช้เนี่ยมาใช้โดยการเป็นการเรียกใช้ฟังก์ชันนะคะด้วยข้อมูลที่เหมาะสมเพื่อให้เลือกใช้งานหรือฝึก train โมเดลได้นะคะ Library scikit-learn นะคะมีชื่อโมดูลเริ่มต้นหรือเราจะเรียกว่า sklearn นะคะเป็น library ที่มาจากชุดข้อมูลมาตรฐานนะคะเรียนรู้ได้ง่ายสามารถที่จะ import นำเข้าโมดูลชุดข้อมูลได้ ตัวอย่างที่สามนี้จะเป็นตัวอย่างของการ import ชุดข้อมูลของมะเร็งเต้านมนะคะเราสามารถเลือกใช้ import โดยการเลือก import dataset นะคะแล้วก็เลือกลักษณะของ load นะคะข้อมูลที่เป็น breast cancer นะคะข้อมูลของมะเร็งเต้านมขึ้นมาได้นะคะซึ่ง อย่างแรกเลยชุดข้อมูลจำแนกเป็นประเภท binary อย่างง่ายนะคะ แล้วก็จากแสดง import ข้อมูลแล้วนะคะ เราก็จะแสดงว่าผลลัพธ์เนี่ยเขาก็จะโชว์ว่าแต่ละในชุดข้อมูลเนี่ยมี attribute นะคะ attribute ของข้อมูลเนี่ยเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ก็มีทั้งขนาดรัศมีพื้นที่ผิว texture หรือว่าเส้นขอบพื้นที่ area นะคะ ต่อมาเราจะนำข้อมูลนั้นมาทำการแปลงให้อยู่ในรูปของ Data Frame โดยใช้ Pandas นะคะ การเลือกใช้ Library Pandas นะคะ ก็เรียกใช้ library นี้แล้วก็มาสร้าง Data Frame นะคะ การสร้าง Data Frame ก็คือดังแสดงผลลัพธ์ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะคะ เขาก็จะจัดข้อมูลให้อยู่ในลักษณะข้อมูลที่เป็น Data Frame คือลักษณะคล้ายกับตารางนะคะ ซึ่ง Data Frame ก็จะมีหัวก็คือมี head แล้วก็มีขนาด row ของแถวให้นะคะ แล้วก็เรียงคอลัมน์ให้เราเรียบร้อย มันก็จะสะดวกในการอ่านแล้วก็เข้าใจได้ง่าย การสร้างชุดข้อมูลด้วยตัวเองนะคะ เราจะสร้างข้อมูลด้วยตัวเองได้อย่างไร อันนี้อาจารย์จะขอยกตัวอย่างนะคะ การใช้โมดูลนะคะ sklearn dataset sample generator จาก library scikit-learn นะคะ ก็ประกอบไปด้วยฟังก์ชันต่างๆ ที่สามารถที่จะสร้างชุดข้อมูลประเภทต่างๆสำหรับปัญหาที่เรากำหนดได้ ตัวอย่างแรกนะคะคือการสร้างชุดข้อมูลแบบ cluster นะคะ แล้วที่นี้เราจะเรียก import matplotlib ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะเรียกใช้ฟังก์ชัน make a make underscore group นะคะ ก็คือจัดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม แล้วก็เลือกใช้ library matplotlib กับ numpy นะคะ ในสร้างกลุ่มของชุดข้อมูลในการสุ่มข้อมูลจำนวน n เข้ามานะคะ โดยการบอกเขาว่าในที่นี้อาจารย์บอกว่าให้สร้างชุดข้อมูล ห้าร้อย ชุดนะคะ ให้มี center สาม กลุ่มนะคะ แบ่งเป็น สาม กลุ่ม ผลที่ได้ก็จะมี cluster มีสีแดง cluster สีเขียว แล้วก็ cluster สีน้ำเงินนะคะ ในแต่ละ cluster ก็จะมี ห้าร้อย ข้อมูลนะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลและก็การเรียนรู้ของเครื่องโดยการใช้ภาษา Python นะคะ เป็นการ มีเป้าหมายในการแก้ปัญหาโดยการใช้ การวิเคราะห์การถดถอยนะคะ regression analysis นะคะ โดยมีวัตถุประสงค์หลักในการประมาณค่านะคะสำหรับงานในการเรียนรู้ของเครื่องโดยวิธีการตามการถดถอยนะคะ แล้วก็ได้รับการฝึกอบรมกับตัวอย่างข้อมูล input ที่มีการตอบสนอง output ที่เป็นตัวเลขแบบต่อเนื่องนะคะ ส่วนแบบจำลองการถดถอยเนี่ยจะใช้ attribute หรือคุณลักษณะของข้อมูล input หรือบางทีเราจะเรียกว่าเราจะเรียกชื่อหนึ่งว่าเป็นตัวแปรอิสระ โดยและค่า output เป็นตัวเลขต่อเนื่องที่สอดคล้องกัน เราก็จะเรียก output ว่าเป็นตัวแปรตามนะคะ เพื่อจะเรียนรู้ความสัมพันธ์เฉพาะระหว่าง input กับ output ที่สอดคล้องกัน การวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทหลักๆนะคะก็คือเพื่อโดยมีเป้าหมายในการแก้ไขปัญหานะคะก็คือการวิเคราะห์การจำแนกประเภทนะคะก็คือการวิเคราะห์การจำแนกประเภทเนี่ยเป็นวิธีการย่อยในภายใต้การเรียนรู้ของเครื่องแบบไม่มีผู้สอนนะคะมีวัตถุประสงค์ในการคาดคะเนป้ายกำกับผลลัพธ์ที่เป็นการจำแนกประเภทนะคะโดยธรรมชาติของข้อมูลเนี่ย เราก็จะเรียกป้ายกำกับ output หรืออีกอย่างหนึ่งเราเรียกว่า class นั่นเองนะคะ วิธีที่สองการวิเคราะห์ตามการถดถอยนะคะการวิเคราะห์ตามการถดถอยเนี่ยมีวัตถุประสงค์ในการประมาณค่าหรือว่าเป็นการหาค่าการถดถอยนะคะก็คือโดยวิธีการได้รับ วิธีการถดถอยเนี่ยจะได้รับการฝึกอบรมโดยใช้ตัวอย่างข้อมูล Input ที่มีการตอบสนอง Output ที่เป็นค่าตัวเลขต่อเนื่องนะคะแล้วก็มาทำการจัดกลุ่มนะคะ เพื่อจัดกลุ่มค่า output ที่เป็นค่า discrete discrete คือค่าที่ไม่ต่อเนื่องนะคะจะมีหมวดหมู่หรือว่าเป็นคลาสที่ไม่ต่อเนื่องกันนะคะโดยวิธีการ ถดถอยนะคะ regression ที่ได้รับการฝึกอบรมโดยใช้ตัวอย่าง input นี้นะคะเราก็จะมี หลาย ๆ อย่างนะคะดังนั้นแบบจำลองจะใช้ attribute หรือคุณลักษณะของข้อมูล input นะคะที่เรียกว่าตัวแปรอิสระนะคะเพื่อที่จะมาหา output ก็คือตัวแปรตามนะคะในการวิเคราะห์การถดถอยนะคะก็จะขอยกตัวอย่างนะคะสามตัวอย่างก็คือการวิเคราะห์การถดถอยเชิงเส้นอย่างง่ายนะคะเชิงเส้นแบบพหุคูณ แล้วก็การวิเคราะห์การถดถอยแบบโลจิสติก นะคะการวิเคราะห์การถดถอยเชิงเส้นอย่างง่ายนะคะก็คือการสร้างแบบจำลองความสัมพันธ์ของ x กับ y นะคะ input กับ output โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำนายค่า output y นะคะโดยใช้เลือกใช้ library จาก matplotlib นั่นเองนะคะซึ่งในตัวอย่างนี้เนี่ยเราจะแสดงการพลอตกราฟแสดงความสำคัญของน้ำหนักเป็นกิโลกับส่วนสูงความสูงเป็นเมตรนะคะเพื่อจะหาผลลัพธ์นะคะว่าทำนายน้ำหนักของบุคคลในตามส่วนสูงได้อย่างไร ดังแสดงในภาพนะคะ